โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ อยู่กับทีมงานป๋าเหลาครับ โอ้ ปอด สิบเมตรรุนละมั้งสระลูกนี้ ยังลึกเลย ดูทางโน้นครับลึกมาก ปอด <coughs> ขุดลึกครับลึกแน่ครับ เก็บบอลแล้วครับ สุดท้ายและท้ายสุดน่าจะแล้วมื้อนี้แหละ รับหน้าที่จกโดย เซียนหลังครับเซียนหลัง เชียเบียร์เอ่อน่าจะซ่อมรถนะวันนี้เห็นว่าปั๊มน้ำรั่วครับ ส่วนป๋าเราก็นอนเว้นครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โห ป๋าเรานอนเว้นครับ พรุ่งนี้ก็ เอ่อ ว่าสิ ไปหนองบัวลำภูครับมื้ออื่น มาได้มือสองมือก็กลับไปคืนพี่น้องแล่นกลับไปก็มาอยู่นี่ละผมจักสิอยู่จังไดมาจังไดไปจังไดบ่จักเลย กลับไปกลับมาเลยครับ ป๋าเราก็จะไปหนองบัวเหมือนกันครับมื้ออื่น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต่ว่าบางที่ก็ฝนตกนะมื้อนี้ บางที่ฝนตกครับ เฉอะแฉะเลยแหละ แต่อยู่นี่ บ่มีพ่อน้อยครับไม่มีสักนิดเลย ป๋าวีครับ รถด่วนโนนดินแดง <laughs> วิ่งกันอยู่สี่คันครับ อู้ ลึกมากเลยนะนี่ บึบ อู้ พรุ่งนี้ก็จะไปนู่นแหละครับหนองบัวพรุ่งนี้แหละเก็บบ่อเตรียมย้ายครับ ป๋าเราก็สิย้ายบ่ฮู้สิย้ายไปลงหม้องใดแต่ว่ามื้ออื่นไปหนองบัวแท้ๆป๋าเรา ตอนนี้แกก็ถมงานปั๊มน้ำมันนะครับเขาจะทำปั๊มอู้น่าจะหลายร้อยเที่ยวเป็นพันเที่ยวครับ ตอนนี้น่าจะต้องรอคำสั่งเจ้าของว่าจะถมตรงไหนเพิ่มเติม ก็เลย วิ่งเข้าในหมู่บ้านครับ เก็บเพื่อที่จะให้ดินบ่อนี้หมด เต็มครับ เอ้ย เอาให้ล้นล้นไปเลย หน้าดินหรือดินก้นบ่อราคาเดียวกันเบิดพี่น้อง โอ้ มาตามตูดกันติดๆเลย มักไฟสองร้อย นี่ก็จะมีรถมาจากโนนดินแดงมาช่วยนะครับ แลนอยู่ประมาณสี่คันครับวันนี้ รถเจ้าของเองห้างครับ ป๋าเหลาห้าง ปั๊ม ปั๊มน้ำรั่ว <coughs> อุ๊ย โว้ว คือดังดีเลยวะ หัวตอนเดียวครับ เจ โอ เจ็ด สี่ <laughs> แรงจัดนะคันนี้ อู้ เป็นดินดาน อู้ลึกมากเลยบ่อเนี้ย ลึกมากครับ ดู อ๋อ ฝั่งนี้ไม่ค่อยลึกนะ ก็จะเชิดเชิดขึ้นมาเรื่อยครับ อือ งัดขึ้นมาครับ อู้ ตรงนี้ได้ดินไปหลาย หลายร้อยเที่ยว หลายพันเที่ยวเลยครับ ถมปั๊มจนสิพ่อแล้วครับ อู้อู้อู้ แบบนั้นเลยนะ ตุ๊บ อู้ ล้วงทีเดียวเลยครับ วันหนึ่งใช้น้ำมันอยู่ประมาณ สามพันห้า ยืนยืนก็ ถือว่าไม่เปลืองนะครับคันนี้ สามพันห้า วันหนึ่งก็ได้ เฉลี่ยไปก็ตกประมาณวันละ สองร้อยเที่ยวครับ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบบ้าง <coughs> สองร้อยบ้าง สองร้อยกว่าบ้าง เพื่อเฉลี่ยไปก็ เหยียบเหยียบวันสองร้อยเกือบทุกวันครับ น้ำมันประมาณ สามพันห้า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้งานไวกันด้วยครับ สามพันห้า นี้บางคันพวกตัวร้อยยี่นี่ก็ยังเหยียบ สามพัน นะครับวันหนึ่งนี่ พวกตัวเล็กๆเนาะ อันนี้ได้งานออกเยอะกว่าครับ ตอนแรกมีงานให้ป๋าเหลาไปทำอยู่หนองบัวครับ แม่เสียดายพลาดจนได้ แต่ถ้ามีงานก็เจอกันแน่นอนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปเซิร์ฟดูก่อน เดี๋ยวให้ป๋าเหลาไปเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนครับ หนองบัวลำภู เดี๋ยวเจอกันแน่นอน กับป๋าเหลา <laughs> เต็มครับ คันนี้ก็ โอ้ ตอนนั้นเห็นป๋าเราบอกว่าเขาให้ล้านกว่าครับ ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหรือเปล่า กะจะขายแล้วครับ แต่พอดีหารถไม่ได้ก็เลยไม่ได้ขาย แต่คันนี้สมบูรณ์มากนะ เอ้า ไปยังไงนี่ ได้ตัวใหญ่ก็ทำงานง่ายครับ ตัวใหญ่ๆอย่างงี้ ทำงานง่ายเก็บสระเก็บบ่อง่ายครับ ล้วงทีเดียวก็ได้เลย เสี่ยเบียร์ซ่อมรถนะครับ วันนี้ก็ ให้ลูกน้องมาขับ มาบ้านก็จักสิให้เบิ่งหยังพี่น้องไปพุ่นก็จักสิให้เบิ่งหยังคือกันล่ะ อึดบ่ฮู้แนวสิถ่ายให้เบิ่งอะล่ะ ดูครับ เอื้อมทีเดียวถึงข้างนู้นข้างนี้เลย ถ้าเป็นตัวเล็กร้อยยี่ก็จะเก็บยากนิดนึงครับ ต้องฝังตัวลงไปไม่งั้นก็ไม่ถึงครับสระบ่อลึกๆแบบนี้ แต่มันก็บางทีย้ายก็จะยากนิดหน่อยครับ ลำบากตรงการเคลื่อนย้ายนี่แหละเนาะ จริงๆแล้วก็มาหาป๋าเหลาเกือบทุกวันครับ <laughs> แต่แกก็นอนเว้นครับบ่ฮู้สิให้เฮ็ดอิหยังให้เบิ่ง บ่ฮู้สิให้เบิ่งอิหยัง มาช่วย เหลือมุมเดียวครับสุดท้ายและท้ายสุดแล้ว ตักใส่ดำก่อนแม่จ้า ห่วย โอ้ฝนมืดมากเลยวะ บางที่ตกนะครับแต่อยู่นี่ยังบ่ตกเลยครับแต่เช้านี่ แต่ก็เริ่มมืดมาแล้ว ไม่น่ารอดนะวันนี้ บึบ เอาติดซะงั้น โอ้ ฝั่งนู้นจะเป็นสระเก่าครับ ไม่รู้จะขุดไปยังไงนี่ น่าจะเอาแค่นี้เหรอวะ เอาโอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ